เด้อพี่น้อง ขนาดติดอันแนวอันติดแมงวันแล้วก็ยังอันนั้นซื้อเนื้อมาสี่ร้อยบาทพี่น้องเลย โลกลัวนี่ได้เสือ มานำพอได้ย่างเนื้อติดมันพี่น้องเลย นะคนทางวนน้องมนกำลัง เฮ็ดลาบอยู่กิน
เอามาถ่ายเบิ่งเคียงหนึ่งมาถ่ายเบิ่งค่ะ
<laughs> เขียงกันเป็นไล่แบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ
เออมันมันดำนะมันไม่ได้ออกดอกมันเป็นแนวนี้
เออ เป็นแนวนี้พี่น้อง
เออเคียงกับเป็นตะขี่เดียดโซกปรก
อืม
ด้ามอันกระทะกับเป็นตะขี่เดียดเออกูไม่ได้เลียดออกด้ามกระทะ
อืม มันเป็นแบบนี้พี่น้องเลย
อืม
เขาล้างแล้วเขาทำความสะอาดเรียบร้อย
เออ
เพิ่นสิมองในกระทางมันดอกขั้วบ้านนอกเขาของบ้านนอกเขา
นอกนอกกฎหมายไม่มีสิทธิ์แม้แต่กระทั่งบ้านและที่ดิน
อืม
แค่ คนอาศัย ไม่มีคุณสมบัติไม่มีคุณสมบัติ ก็เป็นของญาติคุณเท่านั้นแต่นางก็ทำตัวกลาง ก้าง ด่าคนไทยถุยน้ำลาย
อืมอ่างจะคำเดียวเนาะ
ทำ ทำตัวสะทุนว่าสั้นซะ อ้าว
จริงๆแล้วมีเกี่ยวกันกับญาติข่อยญาติข่อยกับอยู่คนละครอบครัว
เขาไม่เกี่ยวหรอกค่ะ
บ่เกี่ยวดอก
ญาติพี่น้องบ่าวเพชรน่ะเพิ่นมีอยากมีกินเรือพุ่มเพย
อืม
สมมติว่าบ่าวเพชรตายไปแบบนี้นะพี่น้องค่ะโอ้ยกูว่าเลือดใจเถอะเนาะโอ้ไปตายดอกผัวสุดที่เลิฟอืม เดี๋ยวเมียไม่มีที่ซุกหัวนอนเด้ เออ สิบอกว่าให้เด้อสมมติว่าบ่าวเพชรเป็นอะไรไปนะคะ บ้านแล้วก็ที่ดินตรงนี้นะคะ ก็มีผู้สืบสันดานก็คือน้องมนาเด้อพี่น้อง
ใช่ครับ
ก็คือลูกเขากูไม่ได้ไม่เป็นไรกูไม่อยากได้อยู่แล้วที่กูอยู่ทุกวันนี้กูอยู่
เนี่ย
น้ำลูกกับน้ำผัวแค่นั้น
โมปัดเขามีสมบัติหลายเนาะ อืม ญาติพี่น้องไป
ไม่ไม่ไม่ลบออกลบออกเก่งเอาน้องนะ
นี่นะ นี่เราไปละขี้ไล่ก็มูญาติพี่น้องไปเพิ่งก็สบายหมดแล้วพี่น้องเลยคนบ่มายุ่งนำหมด
อืม
อืม
เด้อ แม่นความมึงเบิดมึงว่าอย่างมานะแม่นความกูก็ได้อยู่แค่เป็นคนอาศัยถ้าจะพูดตามกฎหมาย